คอลัมน์กาแฟดำ เมื่อเวียดนามลากคอระดับรัฐมนตรีทุจริตหลายคนเข้าคุก เวียดนามปราบคอร์รัปชันอย่างจริงจังมาหลายปีแล้ว เพราะตระหนักว่าถ้าไม่ปราบเรื่องฉ้อราษฎร์บังหลวง ก็มิอาจจะพัฒนาประเทศอย่างที่รับปากกับประชาชนได้ ล่าสุดเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาศาลเวียดนามสั่งจำคุกผู้ต้องหา 54 ราย ในคดีอื้อฉาวที่สุดครั้งหนึ่งในประเทศ ที่โยงไปถึงพฤติกรรมโกงกินของคนในคณะรัฐมนตรีด้วย หนึ่งในผู้ที่ถูกจำคุกเป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยกระทรวงการต่างประเทศ ผู้ถูกตัดสินในข้อหาคอร์รัปชันรอบนี้ถูกจับได้ว่าร่วมกันกระทำผิด เพราะมีส่วนพัวพันในแผนการหลอกลวงเงินจากประชาชนเวียดนามที่อยู่ต่างประเทศ โดยโยงถึงการใช้บริษัทและนักการทูตที่สมรู้ร่วมคิดในการหลอกลวงคนเวียดนามกันเอง ว่าจะสามารถช่วยให้กลับบ้านได้ในช่วงการระบาดของโรคโควิด-19 ทั้งๆที่เป็นการต้มตุ๋นอาศัยตำแหน่งทางการของตนในการหลอกเอาเงินของคนเวียดนาม ขณะที่กำลังประสบกับปัญหาของโรคภัยไข้เจ็บอย่างแสนสาหัส ศาลอ่านคำพิพากษาแจ้งว่าพฤติกรรมของคนกลุ่มนี้ในช่วงจังหวะในขณะที่กำลังอยู่ในภาวะวิกฤตของโรคระบาด ไม่มีเที่ยวบินของสายการบินพาณิชย์เดินทางไปเวียดนาม โดยผู้ร่วมกันโกงกินกลุ่มนี้อ้างว่าชาวเวียดนามเหล่านั้นสามารถกลับประเทศด้วยเที่ยวบินพิเศษ ถ้าพร้อมจะควักกระเป๋าจ่ายเงินพิเศษ ทางการเวียดนามแจ้งว่าการดำเนินคดีในครั้งนี้เป็นการตอกย้ำการเอาจริงเอาจังกับนโยบายยกระดับมาตรการปราบปรามทุจริตของรัฐบาลเวียดนาม จะเห็นว่าเวียดนามดำเนินตามแนวทางของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีน ที่ฟันข้าราชการและระดับสูงในรัฐบาล ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการรับสินบาทค่าสินบนอย่างจริงจัง รัฐบาลจีนจัดการฟ้องข้าราชการและผู้บริหารระดับสูงแล้วไม่น้อยกว่า 2 ล้านคน เพื่อให้ประชาชนเห็นว่าปราบปรามเจ้าหน้าที่ฉ้อฉลเป็นวาระแห่งชาติที่แท้จริง มิใช่เป็นเพียงนโยบายบนกระดาษที่สวยหรูเท่านั้น ที่เวียดนามหลายปีผ่านมาเจ้าหน้าที่หลายร้อยคนถูกสอบสวน เมื่อมีการร้องเรียนเรื่องรีดไถและโกงกิน มีจำนวนไม่น้อยเมื่อพบว่ามีพฤติกรรมที่น่าตำหนิเช่นนี้ ก็จะถูกบังคับให้ลาออกจากตำแหน่ง ในจำนวนนั้นรวมถึงอดีตประธานาธิบดีเหงียนส่วนฟุก และรองนายกรัฐมนตรี2 คน ซึ่งเคยเป็นข่าวเกรียวกราวทั่วโลกมาแล้วเมื่อต้นปีนี้ ในกรณีล่าสุดนี้เจ้าหน้าที่รัฐ 25 คน ถูกตัดสินว่ามีความผิดจากการที่รับสินบนมูลค่า 1.75 แสนล้านดอง หรือกว่า 250 ล้านบาท ระดับอาวุโสที่สุดที่ถูกศาลสั่งจำคุก คืออดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศ โทอันดัง ผู้ต้องรับโทษจำคุก 16 ปี โดยคำพิพากษาแจ้งว่า ได้พบว่าเขามีความผิดจากการรับสินบน 2.15 หมื่นล้านดอง อีกคนหนึ่งที่ถูกสั่งจำคุกคืออดีตเอกอัครราชทูตเวียดนามประจำญี่ปุ่น วูฮองนาม คนนี้ถูกตัดสินจำคุก 30 เดือน และเอกอัครราชทูตเวียดนามประจำมาเลเซีย ทรานเวียดไทย ต้องโทษ 4 ปี อีกคนหนึ่งคือฟาร์มตุงเคียน ผู้ช่วยของรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขเวียดนาม ซึ่งถูกสั่งจำคุกตลอดชีวิต ก่อนหน้านี้อัยการได้ฟ้องเรียกร้องให้ศาลสั่งประหารชีวิตจากการรับสินบนเกือบ 4.3 หมื่นล้านดอง น่าสังเกตว่าการดำเนินคดีครั้งนี้ใช้เวลาที่ค่อนข้างสั้นและรวดเร็ว เพื่อต้องการจะตอกย้ำว่าการทำผิดร้ายแรงเช่นนี้ จะต้องได้รับการลงโทษอย่างฉับพลันทันการ เพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างสำหรับเจ้าหน้าที่ที่รัฐคนอื่นๆอีกต่อไป โดยการดำเนินคดีเริ่มขึ้นเมื่อวันที่ 11 กรกฎาคม และใช้เวลาทั้งหมด 18 วัน สั้นกว่าที่วางแผนไว้ 12 วัน ที่น่าจะโยงกับคดีนี้คือการประกาศเมื่อต้นปีนี้ของเหวียนชวนฟุกที่ขอลาออกจากตำแหน่งประธานาธิบดีเวียดนามอย่างกระทันหัน เชื่อกันว่าเป็นเพราะพรรคคอมมิวนิสต์เวียดนามต้องการให้เขาแสดงความรับผิดชอบต่อการกระทำผิดของรัฐมนตรีและเจ้าหน้าที่รัฐที่อยู่ใต้บังคับบัญชาในช่วงโควิดระบาด เมื่อ 17 กรกฎาคมปีนี้ ข่าวทางการเวียดนาม VNA แจ้งว่า ประธานาธิบดีฟุกยื่นใบลาออกจากตำแหน่ง ลาออกจากงานและเกษียณแล้ว และระบุว่านายฟุกถูกพรรคคอมมิวนิสต์ตัดสินว่ามีส่วนต่อการกระทำผิดของรัฐมนตรีว่าการในสมัยที่นายฟุกเป็นนายกรัฐมนตรีช่วงปี 2559 ถึงปี 2564 การลาออกครั้งนั้นถือเป็นเรื่องผิดปกติอย่างยิ่งสำหรับประเทศคอมมิวนิสต์อย่างเวียดนาม เพราะโดยปกติแล้วการปรับเปลี่ยนตำแหน่งอาวุโสขนาดนี้จะต้องไม่แสดงออกอย่างโฉงฉางเช่นนี้ แต่เป็นเพราะรัฐบาลจะต้องแสดงถึงความเอาจริงเอาจังกับนโยบายปราบโกงในระดับสูง จึงต้องทำในสิ่งที่ไม่เคยต้องทำมาก่อน แม้จะเป็นเรื่องที่สร้างความกระอักกระอ่วนกับระดับผู้นำของประเทศก็จำเป็นต้องทำ เพื่อรักษาสถานภาพและความน่าเชื่อถือของพรรคและรัฐบาลเวียดนามเอาไว้ ก่อนหน้านั้นก็เริ่มมีร่องรอยของเรื่องอื้อฉาวแล้ว โดยรองนายกรัฐมนตรี2คน ได้แก่นายฟาร์มบินมิน และนายวูดุกดาม ถูกปลดจากตำแหน่งจากข้อกล่าวหาคอร์รัปชัน โดยนายมินเป็นรัฐมนตรีว่าการกิจการต่างประเทศ ส่วนนายดามมีความรับผิดชอบโดยตรงในการบริหารรับมือสถานการณ์โรคระบาด ช่วงระบาดของโควิดนั้น เวียดนามปิดพรมแดนเพื่อสกัดการระบาดของโควิด ทางการเวียดนามได้จัดเครื่องบินเช่าเหมาลำ นำคนเวียดนามที่อยู่ในต่างแดน 60 ประเทศและดินแดน กลับบ้านเพื่อให้ได้รับการดูแลรักษา แต่คนเวียดนามจำนวนไม่น้อยบ่นเสียงดังว่าต้องเผชิญกับปัญหาสารพัด รวมถึงขั้นตอนที่ต้องจ่ายค่าตั๋วเครื่องบินและค่าธรรมเนียมกักตัวที่สูงเกินไปมาก เป็นที่มาของการสอบสวนข้อร้องเรียนจากประชาชนเป็นจำนวนมาก ซึ่งท้ายที่สุดนำไปสู่การตั้งข้อหาคนสำคัญ ตั้งแต่ระดับรองนายก รัฐมนตรี รัฐมนตรีช่วย นักการทูต และนักธุรกิจที่สมคบกันต้มตุ๋นประชาชนของตนเองอย่างเหลือเชื่อ คอลัมน์กาแฟดำ